ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน นี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดี สุดแรงหัวใจ
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันภูมิใจที่ศิษย์ฉัน เป็นคนดี
สวัสดีค่ะพี่ป้อมนะคะ ก็อยากจะมาบอก ความรู้สึกกับพี่ป้อมสั้นๆนะคะชั่วระยะเวลาแค่1 ปีกว่าๆที่ปฏิบัติงานร่วมกันมา มีทั้ง ความสุขนะคะมีทั้งความประทับใจที่ไม่อาจลืมเลือนเลยนะคะพูดกับพี่สาวคนนี้ตลอดว่าอยากเติมเลขศูนย์ให้พี่ป้อมจังเลยไม่อยากให้มีวันนี้เลย นะคะอยากจะต่อเวลาไปอีกอยากจะทำงานร่วมกับพี่สาวคนนี้ไปอีกแต่ก็เข้าใจในเรื่องของระบบราชการเมื่อถึงเวลา ทำงานเต็มที่แล้วตลอดระยะเวลา30เกือบ38ปีที่พี่สาวคนนี้ได้ทุ่มเทในการทำงานเป็นนางฟ้าบ้านไพอยู่กลางใจเด็กๆมาแสนจะยาวนานก็ถึงวาระถึงโอกาสแล้วที่จะได้พักผ่อนก็ไม่มีสิ่งใดนะคะจะแทนความรู้สึกได้นอกจากขอให้พี่สาวคนนี้นะคะได้พักผ่อนอย่างมีความสุขใช้ช่วงเวลาที่เหลือหลังเกษียณได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับหลานๆนะคะแต่ที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมเด็กๆอย่าลืมน้องๆที่โรงเรียนเหล่าหมักจันคำล่องประชานุกูลของเราอย่าลืมบ้านหลังนี้มีเวลาก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมเยียนกันนะคะยังยินดีต้อนรับพี่สาวคนนี้เสมอค่ะ
34 ปีที่เราอยู่ร่วมกันมา มันมากเกินกว่าคำว่าเพื่อนร่วมงาน เราอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวเดียวกัน รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ดูแลช่วยเหลือกันมาโดยตลอด ขอให้พี่ป้อมเดินทางบนถนนหมายเลข 61 ด้วยความสุขนะคะ ศิษย์พี่นำทางไปก่อน แล้วศิษย์น้องจะเดินตามอีก 2 ปีข้างหน้าค่ะ
แม่ป้อมเป็นครูที่รักและห่วงใยลูกศิษย์ ในการทำงานของแม่ป้อมมีความตั้งใจ ขยันขันแข็ง ดูแลทุกอย่างตั้งแต่วันที่ได้ร่วมงานกันมากับแม่ป้อม จนถึงวันสุดท้ายที่แม่ป้อมจะเกษียณอายุราชการ แม่ป้อมก็ยังทำงานอย่างเข้มแข็ง สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครูทุกคนในโรงเรียนนะคะ ในโอกาสที่แม่ป้อมจะเกษียณ ลูกก็ขอให้แม่ป้อมกับครอบครัวมีความสุขมากๆ และก็คิดว่าแม่ป้อมก็คงจะดูแลลูกศิษย์ลูกหาคณะครูโรงเรียนเหล่าหมากจันทร์เหมือนเดิมนะคะ แม่ป้อม รักแม่ป้อมนะคะ ขอบคุณค่ะ
เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการของแม่ครูแก้วสุข พรหมแสนปัง หนูขออวยพรให้แม่ประสบแต่ความสุข ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วก็หนูขอขอบคุณ ในความที่แม่เป็นต้นแบบที่ดีให้หนูเสมอมา ความปรารถนาดีที่แม่มีให้ ความห่วงใยที่แม่มีให้ ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันที่หนูมาอยู่ที่นี่ ต่อไปนี้ไม่ได้เจอแม่แล้ว แต่ว่าหนูยังเคารพ รัก และคิดถึงแม่เสมอนะคะ สวัสดีค่ะ
มีความสุขมากๆในวัยเกษียณนะคะ อยากทำอะไรก็ทำมีเวลาให้ครอบครัวมีเวลาไปพักผ่อนกับพ่อนะคะได้ไปปั่นจักรยานอะไรอย่างนี้นะคะยังไงก็เดี๋ยวว่างๆแวะมาเล่นโรงเรียนหรือว่าเดี๋ยวลูกๆไปหาที่บ้านนะคะ ชวนกันไปกินหมูกระทะอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอให้แม่มีความสุขมากๆค่ะ บ๊ายบาย
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับแม่ป้อมนะครับ และขอให้แม่ป้อมสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขตลอดไปนะครับ กับชีวิตหลังเกษียณราชการนะครับ และขอขอบคุณนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆ ที่แม่เคยบอก เคยเตือนเคย เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนและคุณครูรุ่นใหม่อย่างผมมาตลอดนะครับ และแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับเด็กๆผมก็จะขอดูแลเป็น อย่างดีอย่างสุดความสามารถนะครับ ขอให้แม่จง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เนื่องในวันเกษียณอายุราชการของแม่ครูแก้วสุข พรหมแสนปัง หนูก็ขอขอบพระคุณสำหรับความรู้ดีๆ ที่แม่ได้มอบให้มาโดยตลอด แล้วหนูก็ขออวยพรให้แม่มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับแม่ครูครับ สุขกายสุขใจเด้อครับแม่ครูต่อไปนี้ ก้าวสู่เส้นชัยแล้วครับ ขอชื่นชมครับแม่ครู ที่สู้มาได้จนถึงวันเกษียณครับ ขอให้แม่ครูมีความสุขครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับแม่ครู รักและเคารพแม่ครูเสมอเด้อครับ สวัสดีครับ